เหรอครับรอง ทำไมผู้หญิงต้องรอให้ผู้ชายเป็นฝ่ายกำหนดทุกอย่างล่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่อง KARINYOSPHOOM Channel นะครับ
เช่นนั้น
คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษครับฉลองหนึ่งร้อย sub แรกนะครับประจำเดือนมกราคมนะครับทำคลิปตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นมานะครับวันนี้นะครับสามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับได้หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อย sub แล้วนะครับหนึ่งร้อย sub แรกต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ร่วมให้กำลังใจส่งเสริมช่อง KARINYOSPHOOM Channel นะครับ ดังนั้นเพื่อเป็นการตอบแทนเพื่อนๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับพรุ่งนี้หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเลขนำโชคที่จะมาฝากเพื่อนๆนะครับพรุ่งนี้นะครับรวยไปด้วยกันครับรวยรวยรวยมาดูกันนะครับว่าเลขนำโชคตัวนั้นจะมีชุดไหนบ้างวันนี้ลงก่อนหวยออกนะครับไม่ใช่หวยออกแล้วมาลงดูกันเลยครับว่าจะมีตัวเลขชุดใดบ้างครับ เห็นกันแล้วนะครับ เลขเด็ดพรุ่งนี้นะครับหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดมอบพิเศษแด่เพื่อนๆทุกท่านนะครับตอบแทนสำหรับกำลังใจหนึ่งร้อยซับแรกนะครับ เดิมทีนั้นนะครับผมก็มี ช่อง YouTube ของตัวเองอยู่แล้วนะครับช่องสมชายสุขมาก Channel นะครับ ใครที่เคยติดตามก็จะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับแต่เนื่องจากว่ามันติดขัดด้วยปัญหาเทคนิคบางประการนะครับไม่สามารถไปทำช่องนั้นต่อได้นะครับปัญหามันมากมายเยอะแยะซะเหลือเกินนะครับจึงตัดสินใจมาเปิดช่องใหม่ซะดีกว่านะครับอีกอย่างหนึ่งเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่า เราสามารถดำเนินการในช่อง YouTube ตรงนี้ได้นะครับเริ่มต้นใหม่นะครับใช้ไลกว่าเดิมนะครับช่อง KARINYOSPHOOM Channel นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับจะติดตามให้กำลังใจกับช่องนี้ต่อไปนะครับช่อง KARINYOSPHOOM Channel จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับนำเสนอเรื่องราวดีๆนะครับตัวเลขเด็ดๆมาฝากเพื่อนๆพี่น้องเป็นประจำนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับ กำลังใจที่ได้รับจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับหวังว่าในอนาคตเราจะให้กำลังใจซึ่งกันและกันต่อไปครับสวัสดีครับ